คลิปนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บอกเลยคันนี้โคตรคุ้มนะคะพี่ๆค่ะเลขไมล์เพียง 55,000 โลนะคะ กับตัว revo 2.4e Entry Z Edition ปี 2021 คันนี้ เลขไมล์ 55,000 โล ราคา 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะลุ้นรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 2.79 ไปเลย และคันนี้นะคะมีประกันเครื่องเกียร์แถมให้อีก 1 ปีเต็มคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งาน พี่ๆขาแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ บอกเลยว่าภายในสวยมากนะคะออปชั่นครบจัดเต็มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคยพี่ๆค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีแล้วนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เลี้ยวซ้ายเข้ามา ใครมาไม่ถูกสามารถโทรหาลูกหมูได้เลย เบอร์ทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่ๆ สามารถแอดไลน์มาได้เดี๋ยวส่งพิกัดให้นะคะ วันนี้ลูกหมูพามาดูรถเข้าใหม่พี่ๆ เลขไมล์เพียง 55,000 โลเท่านั้นนะคะ กับตัว โตโยต้าrevo 2.4e Entry Z Edition ปี 2021 คันนี้นะคะ 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทนะคะ คันนี้มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้อีก 1 ปี พี่ๆค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ครอบคลุม 274 จุดของตัวรถเลยนะคะ คันนี้บอกก่อนว่ามีจอทัชสกรีนให้แต่ไม่มีกล้องถอย เดี๋ยวลูกหมูแถมฟรีกล้องถอยให้เลยคันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะออกรถกับลูกหมูนะคะ และอยากได้คันนี้ลูกหมูแถมฟรีกล้องถอยให้ 1 ตัวนะคะ พร้อมกับประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ราคาคันนี้นะ 389,000 นะคะ ใครอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์มาได้เลยพี่ๆ คุ้มค่าคุ้มราคารถเข้าใหม่ยางปี 21 ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้แนะนำมากๆนะคะ เพราะเป็นรถรุ่นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ แถมราคายังดีอีกด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจดูคลิปนี้ให้จบเลยนะคะ ลูกหมูนะคะ พารีวิวดูแบบละเอียดเลยนะสำหรับใครอยากมาดูรถด้วยตัวเองนะคะ มาได้เลยโทรหาลูกหมูได้เลยนะคะ แต่บอกก่อนว่าโปรโมชั่นนี้มีสำหรับลูกค้าที่มาติดต่อกับลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นนะคะ บอกได้คำเดียวเลยนะ อยากได้ของแถมต้องติดต่อลูกหมูเพชรยนต์เท่านั้นเลยนะคะ ของแถมให้จัดเต็มดูแลลูกค้าอย่างดีก่อนขายหลังขายนะคะ ดูแลตลอดเลยนะคะ ติดปัญหาตรงไหนทักมาได้เลย อยากปรึกษาเคสนะคะ ว่าอาชีพที่ทำอยู่สามารถออกรถได้ไหมทักมาได้เลย 24 ชั่วโมงพี่ๆนะคะ ยินดีตอบนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอน ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์บูโรนะคะพี่ๆ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ บอกเลยอนุมัติง่ายอนุมัติไวแน่นอนนะคะ ได้รถไปใช้กันแบบฉ่ำๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็พามาชมกับตัว Toyota นะคะ Revo นะ 2.4e Entry Z Edition หรือว่าเรียกว่าตัวเตี้ยหน้าหล่อ เป็นรถปี 2021 แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบไฟหน้าฮาโลเจนนะ คันนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านล่าง แต่ได้ทะเบียนไปตามนี้เลย สันเหลี่ยมตัวรถเงาๆคมๆเลยค่ะพี่ๆ โป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้นะคะ คันนี้ได้ยาง Bridgestone ปี 21 นะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยเดิม ขอบ 17 จากโรงงานนะคะ เข้าไปดูภายในสักนิดหนึ่งพี่ๆค่ะ เบ้าโช้คยังเดิมๆแบบนี้หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยนะคะ การันตีให้เลยพี่ๆว่าเป็นรถเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม่แน่นอน ตัวกระจกเนี่ยเป็นแบบพับมือนะคะ แต่ว่าสามารถปรับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้อัตโนมัตินะคะ มีปุ่มให้ control อยู่นะคะ แต่กระจกเนี่ยเป็นแบบพับมือปกติแบบนี้ก่อน นะคะ นี่นะ เป็นสีดำมีไฟเลี้ยวให้แล้วในตัวนะคะ ด้ามจับเป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นตัวแคปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบาะสักนิดหนึ่งนะคะ ให้เท่ากันจะได้ดูสวยงามนะคะอ่ะ ด้านหลังนะคะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะพี่มาดูโครงสร้างตัวรถกันก่อนเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการขยับเลยเม็ดอาร์ตยังเรียงสวยแบบนี้นะคะ ข้อดีของรถที่เพชรยนต์นะคะ การันตีโครงสร้างรถต้องเดิม ไม่มีชนหนักมาแน่นอน ไม่มีจมน้ำนะ ไม่มีกลับสีไม่มีกอใหม่ค่ะพี่ๆให้ดูโครงสร้างเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ถ้าเป็นสีอื่นให้พี่ๆคะนึงนึกไว้ได้เลย นะคะ ว่ารถเนี่ยต้องมีการแก้ไขมาแน่นอน ตรงช่วงประตูต้องโดนมาแน่นอนนะคะ อันนี้หัวน็อตนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้เลยนะคะอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตก็ไม่มีร่องรอยการขยับเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเลยนะคะ มาดูนะคะ โครงสร้างนะคะ กระดูกงูด้านบนกันนะคะ เขาเรียกว่าเม็ดอาร์ตนะคะ พี่ๆแกะยากนิดนึงนะคะอ่ะเม็ดอาร์ตยังเรียงกันสวยงามแบบนี้เลย พี่ๆจริงๆ แกะให้ดูได้นะ จริงๆ แกะให้ดูได้ทั้งอันแหละ แต่ว่ามันแกะยากนิดนึงกลัวเล็บฉีกนั่นเองนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะก็กว้างขวางนั่งสบายนะ ได้เป็นเบาะหนังตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้านุ่มๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์แมนนวลนะ คอนโซลต่างๆนะคะ เป็นสีดำ นะคะ เป็นสีดำ คุมโทนไปเลยนะคะอ่ะมาดูด้านในกันสักนิดนึงนะคะ คันนี้ได้หน้าจอทัชสกรีนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีกล้องถอยลูกหมูบอกแล้วว่าเดี๋ยวลูกหมูแถมฟรีให้ นะคะได้เป็นเกียร์ manual แบบ 6 เกียร์นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แบบนี้เลยนะคะด้านบนเนี่ยไม่มีรอยเจิมเลยนะคะสะอาดมากนะคะเลขไมล์เพียง 55,000 โลฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูด่วนๆเลยคันนี้เพิ่งเข้ามาพี่บอกเลยว่าไปไวแน่นอนนะคะเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะได้เดิมๆมาจากโรงงานแบบนี้นะคะโลโก้ต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบเลยนะคะไฟท้ายนะคะก็ไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกเลยนะคะ ด้านล่างนะคะมียางอะไหล่ให้แหนบสองข้างเพลากลางยังอยู่ครบนะคะไฟเนี่ยได้เป็นไฟเดิมมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะทรงสวยมากนะคะคันนี้อ่ะเรามาดูนะคะเลขโค้ดตรงคัสซีกันนิดนึง นี่เลขโค้ดคัสซีเดิมๆค่ะพี่ไม่มีรอยตอกเพิ่มนะไม่มีรอยแก้ไขเลยนะคะสวยๆงามๆแบบนี้นะคะตัวล้อนะคะ ไม่มีรอยเลยคันนี้การันตีให้นะคะว่ารถเกรด A ของจริงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันอีกนิดนึงนะคะจะให้พี่ๆดูหน้าจอทัชสกรีนนะคะว่าสามารถเชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะคะ เราก็เข้ามาสู่ตัวรถแล้วนะคะคันนี้ นี่เลยนะคะสามารถโทรเข้าโทรออกได้นะคะนี่ Drive Link ได้หมดเลย Android Auto นะคะ Apple CarPlay ได้วิทยุ Bluetooth USB iPod เชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะออปชันนะคะมีให้ต่างๆตามนี้เลย นะคะพี่ๆใช้งานง่ายนะคะตรงนี้วิทยุบลูทูธเชื่อมต่อได้หมดนะคะวิทยุก็ได้นี่ นะ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะคะหรือใครนะคะอยากเปิดบลูทูธฟังเพลงใน YouTube ได้เลยนะคะนี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมาดูเลขไมล์พี่คันนี้เลขไมล์ 55,225 กิโลไม่มีกรอไมล์นะคะแอร์เนี่ยหมุนใช้งานง่ายๆนะคะพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้คุ้มค่านะคะเพราะราคาดีด้วยแล้วก็ ประวัติดีการันตีให้นะคะว่ารถเนี่ยประวัติศูนย์ทุกคันสามารถเช็คได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันนะคะเดี๋ยวเราพามาดูโครงสร้างหน้าห้องเครื่องแล้วก็มาดูตัวเครื่องกันต่อเลย โอเคค่ะพี่ๆเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องกันบ้างนะคะอย่างแรกให้ดูตัวโครงสร้างกันก่อนเลยนะคะโครงสร้างนะคะหัวน็อตนะคะเดิมๆแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์ตรูต่างๆทุกอย่างยังอยู่ครบคันเรียงกันสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะคานเดิมนะคะคานเดิมต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะ นี่นะคะพวกของเหลวต่างๆแบตเตอรี่เดี๋ยวลูกหมูเช็คให้อย่างดีเลยคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4e นะคะหรือ 2,393 cc 150 แรงม้านั่นเองนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงให้พี่ๆดูกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ปี21เนี่ยมันเป็นแบบโช้คแล้วนะคะเราไม่ต้องคอยมาหนีบเองนะคะ อึ๊บ นี่ปิดง่ายสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ revo 2.4e N3Z Edition ปี 21 นะคะ ไมล์ 55,000 โล 389,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,500 บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย คันนี้ลูกหมูแถมกล้องหลังให้ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนอยากได้อะไรเพิ่มเติมทักมาหลังไมค์นะ เบอร์ทิ้งไว้ให้แล้วสามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงยินดีตอบนะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน แต่บอกเลยว่าถ้ามาหาลูกหมูช่วยทุกคันดันทุกเคสให้พี่ๆได้รถไปใช้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่ๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ